สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On Art Book อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาวาดตัวละครตัวการ์ตูนนะคะ จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะคะ หนึ่งในเสาหลักนะคะ ผู้หญิงนั่นก็คือมิตสึรินั่นเอง เสาหลักความรักนะคะ แต่จะเป็นมิตสึริแบบตอนที่ทำหน้าแบบ ตลกตลกน่ารักน่ารักนะคะกำลังเขินอายด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนั้นมาติดตามรับชมได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ฝากกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หากดูจบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ว่าอยากให้พี่วาดตัวการ์ตูนเรื่องไหนต่อไปนะคะ แล้วพบ